สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาบำรุงดูแลต้นสะระแหน่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะเป็นสะระแหน่ที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ เดี๋ยวต่ายจะให้ทุกคนดูนะ แล้วทุกคนลองทายกันดูค่ะว่าต้นสะระแหน่ที่อยู่ในกระถางนี้มีกี่ต้นด้วยกันนะคะ ทุกคนเป็นพุ่มนะคะ เต็มกระถางเลยนะนี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวต่ายจะเฉลยเลยนะคะ ต้นสะระแหน่ที่อยู่ในกระถางนะคะ มีเพียง1ต้นเท่านั้นนะคะ ต้นเดียวค่ะ ทุกคนเดี๋ยวต่ายจะจับให้ดูนะคะ เขาแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขานะเนี่ยค่ะ เป็นทรงเป็นพุ่มเลยนะคะ ก็คือแตกมาเยอะมากนะ ลองดู นี่ค่ะ1กิ่งตรงนี้นะคะ แตกแล้วแตกอีกนะคะ ทุกคนแตกเลยนะ แล้วก็ดู1กิ่งนี้นะคะ แตกแบบเพียบเลยนะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ มาทางนี้นะคะ ทางนี้ซ้ายขวาบนหน้าหลังอย่างนี้ค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ1ต้นนะคะ นี่ รวบให้ดูแบบนี้เลยค่ะ1ต้นค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเขาแตกกิ่งก้านสาขานะ มาเยอะเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะทำไมสะระแหน่ต้นนี้นะคะ ถึงแตกกิ่งก้านสาขาได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ต่ายก็มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกกันกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งวิธีการนะง่ายมากๆค่ะ แล้วก็เป็นของที่หาได้ง่ายๆในบ้านด้วยนั่นเองค่ะ นี่ค่ะทุกคนสำหรับตัวที่ต่ายใช้ราดรดบำรุงเป็นประจำนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคน2ตัวนี้ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคนตัวเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะเพิ่มวิตามินเพิ่มความสดชื่นให้กับต้นพืชนะช่วยในเรื่องของการบำรุงรากนะ เร่งรากฝอยออกมานะคะ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็เปรียบเสมือนปุ๋ยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ต้นพืชแข็งแรงมีใบเขียว เร่งการแตกยอดใหม่นั่นเองค่ะ เราก็ใช้ไปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขย่าก่อนนะ เมื่อสักครู่ลืมเขย่า ต้องเขย่าก่อนใช้นะคะ อันนี้แต่เตรียมน้ำลงในกระแป๋งนะคะ ประมาณ5ลิตรนะ ลงในกระแป๋งดำนะคะ เราก็กะเอานะคะ เทไปเลย สักประมาณ 5-6 ฝาก็ได้นะคะ เพราะว่าฝาเขาเล็กๆเนาะ เนี่ยค่ะ ละลายให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราจะใช้1ฝาค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยประมาณ1กระแป๋งเนาะ นี่ค่ะ2ตัวนี้นะคะ ใช้เป็นประจำเลยค่ะ ทุกคนประมาณ5วันรดทีนะ ประกอบกับการรดเนี่ยต่ายก็หมั่นตัดยอดด้วยนะคะ เอาไปทานข้าว เอาไปทำกับข้าวนะคะ หรือถ้าไม่ได้ทำกับข้าวเนี่ยก็ตัดยอดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปชำนะคะ เนี่ยค่ะ ราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าสะระแหน่นะคะ แตกยอดดีมากๆเลยนะ เพียงต้นเดียวนะคะ ทุกคนเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ 1ต้นเท่านั้นนะคะ วิธีการตัดยอดนะ เอาไปชำต่อได้นะคะ ทุกคนเนี่ยตัดเลย นี่ค่ะ ตัดยอดแบบนี้เอาไปชำต่อ เนี่ยค่ะ เราริดใบล่างออก ริดใบล่างออกนะคะ แล้วก็เอาไปปักชำ เอาส่วนเนี่ยไปปักชำนะคะ รากเขาก็จะออกมาบริเวณข้อตรงนี้นะคะ ตัดตกแต่งบ่อยๆนะ เขาก็จะแตกยอดออกมาดีเลยนะคะ ทุกคน ยิ่งตัดนะคะ ยิ่งแตกใบนะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้ากิ่งไหนไม่ได้ตัดนะ ใบจะเล็กลงค่ะ นี่นะคะ นี่กิ่งนี้ไม่ได้ตัดนะคะ ใบเล็กลง เล็กลง เล็กลงนะคะ แบบนี้เราต้องตัดค่ะ แต่ก็จะตัดออกเลยนะคะ แบบนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะ อ้าว นี่ค่ะ ลองดูนะคะ ใช้2ตัวนี้นะคะ ราดรดสะระแหน่เป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกยอดแตกกิ่งให้กับสะระแหน่ได้ดีเลยค่ะ ใช้กับพืชชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ